ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมะทั้งสามประการนี้แลไม่พึงมีในโลกพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่พึงบังเกิดในโลก ธรรมวินัยอันพระตถาคตทรงประกาศไว้แล้วไม่พึงรุ่งเรืองในโลกดูกราภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมะสามประการนี้มีอยู่ในโลกฉะนั้นพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบังเกิดในโลก ธรรมวินัยที่พระตถาคตทรงประกาศไว้จึงรุ่งเรืองในโลก ธรรมะสามประการเป็นไฉนคือชาติหนึ่งความเกิดนะชรา และมรณะเพราะมีธรรมะสามอย่างนี้แหละ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบังเกิดขึ้นในโลก นะแต่พระองค์แสดงธรรมะไม่จบอยู่แค่นี้ใช่ไหมพระองค์ก็แสดงถึงเรื่องปัจจัยต่อไปอีกว่า ดูกราภิกษุทั้งหลายบุคคลไม่ละธรรมะสามประการแล้วก็ไม่อาจละชาติชรามรณะได้ สามประการเป็นไฉนคือ ราคะโทสะโมหะดูกราภิกษุทั้งหลายบุคคลไม่ละธรรมะสามประการนี้แล้วก็ไม่อาจละชาติชรามรณะได้ นะถ้ายังมีโลภะโทสะโมหะอยู่ยังไงก็ต้องเกิด เมื่อเกิดแล้วแก่ก็ตามมาเมื่อแก่แล้ว ตายก็ตามมานะถ้าหากว่ายังไม่หมดกิเลสยังไงก็เกิดอีก ตามสมควรแก่กรรมและกิเลสนั่นแหละเป็นปัจจัยให้เกิด ดูกราภิกษุทั้งหลายบุคคลไม่ละธรรมะสามประการแล้วก็ไม่อาจละราคะโทสะโมหะได้นะเอาสูงสุดเลยนะว่าผู้ที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายก็คือใคร พระอรหันต์พระอรหันต์นั่นแหละท่านละราคะโทสะโมหะได้ เอ๊ะที่นี่แล้วราคะโทสะโมหะมันจะละได้ยังไง ท่านบอกว่า ต้องละธรรมสามประการก่อนธรรมะสามประการคือสกายทิฏฐิ ความสำคัญใน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็น อัตตา คือถ้าว่าเป็นเป็นเราหรือว่าเป็นของเราเฉยๆเนี่ยบางทีไม่ได้บ่งถึงความเป็นสกายทิฏฐิเสมอไปนะ เพราะว่าสกายทิฏฐินี้ก็คือ อัตตานุทิฏฐินั่นเองก็คือตามเห็นอะนะความเห็นที่สำคัญว่าขันธ์ห้าเป็น เป็นอัตตาเลยอ่ะ ทีนี้ผู้ที่จะละราคะโทสะโมหะได้ต้องละสกายทิฏฐิละวิจิกิจฉาและละศีลพัตตปรามาสวิจิกิจฉาคืออะไรคือความสงสัยใน ชั้นต้นก่อนนะสงสัยในวัตถุแปดประการก่อน สงสัยในคุณของพระพุทธเจ้าสงสัยในพระธรรมสงสัยในพระสงฆ์ สงสัยในอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดหรือเรียกว่าสิกขาสงสัยในสิกขานั่นเอง และศีลพัตตปรามาส ศีลพัตตปรามาสคืออะไร คือ ความยึดมั่นในศีลพรตความถือมั่นในศีลพรตที่นอกจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะนะข้อปฏิบัติที่นอกคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละเรียกว่าศีลพัตตปรามาส ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลไม่ละธรรมะสามประการนี้แล้วก็ไม่อาจละราคะโทสะโมหะได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลไม่ละธรรมะสามประการแล้วก็ไม่อาจละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้นะขนาดสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาเนี่ยต้องละอย่างอื่นก่อนนะจึงจะมาละอย่างนี้ต้องมีด่านก่อน ดูกระภิกษุทั้งหลายนะสามประการเป็นไฉนคือ การกระทำไว้ในใจโดยอุบายไม่แยบคายนี่ก็คืออโยนิโสมนสิการนั่นเอง การเสพทางผิดเสพทางผิดคืออะไรคือมิจฉาทิฏฐินั่นแหละ แล้วก็ความหดหู่แห่งจิต หดหู่คือถีนมิทะนะ ดูกราภิกษุทั้งหลายบุคคลไม่ละธรรมะสามประการนี้แลก็ไม่อาจละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้